โรงเรียนอนุบาลพิบูลเวศม์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานคร สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ เป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่ จัดการเรียนการสอนสองหลักสูตร คือ หลักสูตรห้องเรียนปกติ และโครงการการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการเป็นภาษาอังกฤษ Mini English Program เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยห้าสิบเก้าทับสี่สี่สี่ ซอยปรีดีพนมยงค์ สิบสาม แขวงพระโขนงเหนือ เขตวัฒนา กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันบริหารงานโดย ดอกเตอร์สุรดาชัยสงคราม ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพิบูลเวศม์ นายอานนท์ทองคง รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพิบูลเวศม์ กลุ่มบริหารทั่วไป และกลุ่มบริหารงานบุคคล นางสาวสายทิชนชนกพัฒนากุล รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพิบูลเวศม์ กลุ่มบริหารวิชาการ และกลุ่มบริหารงบประมาณ คณะครูประจำชั้น และครูผู้สอนรายวิชาต่างๆ ดังนี้
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูหฤทัยสุขสุดค่ะ ชื่อเล่นครูยุ้ยค่ะ เป็นหัวหน้าสายชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ และก็เป็นครูประจำชั้นป สามทับสามค่ะสำหรับวิชาที่สอนนะคะ คือวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป สามทับสามและก็สามทับสี่ค่ะ แล้วก็วิชาภาษาไทยชั้นป สามทับสามค่ะ ต่อไปขอเชิญพบกับคุณครูประจำชั้นในสายชั้นป สามค่ะ
สวัสดีครับ ครูชื่อนายวัชรพงษ์คงคาชนะนะครับ ชื่อเล่นครูภูนะครับประเป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งนะครับ รับผิดชอบสอนวิชาคณิตศาสตร์ป สามทับหนึ่ง ป สามทับสอง ป สามทับห้า และชั้นป สามทับหกครับ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวกวินาแซ่เหลือง ชื่อเล่นชื่อไมายเป็นครูประจำชั้นห้องป สามทับสอง รับผิดชอบสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์ ห้อง หนึ่ง ถึงห้อง หก ค่ะ และสอนวิชาภาษาไทยห้อง หนึ่ง และห้อง สอง ค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวคุณสิริสมบูรณ์ชื่อเล่นชื่อครูหนิงค่ะ เป็นครูประจำชั้นป สามทับสี่ รับผิดชอบสอนในรายวิชาสังคมศึกษาห้อง หนึ่ง ถึงห้อง หก ค่ะ และวิชาภาษาไทยห้องป สามทับสี่ ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูชฎาพรศรีวรหรือครูอ้อมนะคะ เป็นครูประจำชั้นป สามทับห้า ค่ะ สอนในรายวิชาภาษาไทยชั้นป สามทับห้า และสามทับหก และสอนวิชาเสริมทักษะภาษาไทยชั้นป สามทับหนึ่ง ถึงสามทับสี่ ค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน คุณครูชื่อนางสุดาพรหานจริงนะคะ เป็นครูประจำชั้นระดับป สามทับหก คุณครูรับผิดชอบสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นป สาม ค่ะ แล้วพบกันนะคะ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดเป็นวงกว้าง และเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในสถานศึกษาได้ โรงเรียนจึงจัดทำรูปแบบการเรียนการสอนระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบ On Demand โดยเรียนผ่านระบบ โปรเจกต์ สิบสี่ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ปกครองสามารถติดตามข่าวสารต่างๆ ได้ที่ไลน์กลุ่มของห้องเรียน เฟซบุ๊ก โรงเรียน และเว็บไซต์ของโรงเรียน อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ